สวัสดีครับ พามาเบิ่งอ่าผักหวานครับมื้อนี้ ผู้ที่อยากปลูกผักหวานครับเนาะ เอาเม็ดไปเพาะเลยนะครับเนาะนี่ครับ ถ้าบ่มีกิ่งครับเนาะสำหรับผักหวานบ้านครับ เอาเม็ดเอาในมันไปเพาะเด้อครับเนี่ย อันนี้ก็ ต้นที่มีอยู่นี่ก็คือต้น มันล้มเนาะเนาะแล้วก็ บ่ได้ดูแลครับหักแหน่เพแหน่ครับ แต่ถ้าผู้อยากเอาไปเพาะนะครับเนาะนี่ครับ เอาเพาะไปเพาะไปปลูกนี่เด้อครับนี่ ย้อนกับเสียง บ่เห็นหุงครับ ออกมันมืด นี่ครับ เอาเลือกเม็ดที่มันดำๆที่เขามีเอ่อนี่ครับ แตกประมาณนี้ครับเนี่ยนี่ ถ้าเม็ดผักหวานครับถ้าเขาแก่แล้วนะครับเนาะเขาจะแตกจังซี่ครับ แตกเป็นแฉกออกแนวนี้ครับถ้าแบบนี้เอาไปทิ่มไว้จัก มื้อหนึ่งหรือสองมื้อเนาะเนาะ ให้เขาลืมต้นครับแล้วก็เอาไปเพาะได้เลยนะครับเนาะนี่ครับเพาะสดๆนี่ครับ เกิดดีเกิดง่ายนะครับช่วงนี้ก็ร่มแห้งครับ นี่ครับนี่ล้วนลงนี่ก็เกิดครับนี่ สำหรับคนที่อยากเพาะ อยากจะเพาะอยากจะปลูก แต่ไม่มีไอ้กิ่งพันธุ์นะครับเนาะ ก็เอาเม็ดมันนี่ครับไปเพาะก็ได้ครับเนี่ยเอาเม็ดไปเพาะเลย บ่จำเป็นต้องเอากิ่งก็ได้ครับแต่อาจสิช้าจักหน่อยเด้อครับเนี่ยสำหรับอ่า เม็ดผักหวาน จะช้าจักหน่อยซั่วสิงอก กว่าจะแตกขึ้นเป็นต้นเนาะเนาะก็จะช้าแน่ครับ ถ้าเราหักเอายอดกิ่งมันไปเลยก็จะเร็วเนาะเนาะ กิ่งเอากิ่งไปเลยก็สิเร็วกว่า นี่ แต่ถ้าผู้อยาก บ่อยากเอากิ่งครับเนาะอยากเพาะเม็ดเนี่ยได้เลยครับเนี่ย ต้องให้เม็ดเป็นสีดำๆก่อนครับเนาะดำๆแก่ๆก่อนครับ แล้วค่อยเอาไปปลูก ทิ้งไว้นะครับเนาะนี่ครับ บีบีอย่างนี้ครับเนี่ย ให้มันแตกออกจากฝักเขาก่อนนะครับเนาะ แล้วก็ไปเพาะ ทิ้งไว้สักสองวันหรือสามวันนะครับเนาะแล้วก็ไปหยอดเม็ดเลยครับ จิ้มลงไปในดินเลยครับ นี่ครับอันนี้มันแก่แล้วนี่ หน่วยแก่ๆนี่ครับ นี่ แก่ๆนี่ครับแตกประมาณนี้ครับเนี่ยเอาได้นี่ครับเนี่ย แตกอย่างนี้เอาได้ครับเนาะ ถือว่าแก่แล้วครับ แต่ถ้ามัน มันบ่ทันได้แตกแบบนี้นะครับเนาะนี่ครับแบบนี้ไม่เอานะครับเนาะ ต้องให้เขาแก่ๆก่อนครับ นี่มีเยอะอยู่ นี่ แก่แล้วก็จะแตกแบบนี้ แบบนี้เพาะมันก็ติดง่ายนะครับเนาะ จะติดง่าย ถ้าปล่อยให้แห้งเลยก็ได้นะครับเนาะ ปล่อยให้เขาแห้ง อ่า เอาไปตากไว้ในร่มก็ได้ครับ ถ้าบ่มีเวลาเพาะนะครับเนาะ เอาไปถิ่มไว้ในร่มตาก ตากลมตากแดดนี่ครับ แต่บ่แดดปานใดนะครับเนาะ ตากไว้ในร่มนี่ครับ ที่มีอากาศถ่ายเท แสงดอด เอ่อ ติดอ่างครับ แสงแดดนะครับเนาะ โทษครับ แสงแดดนี่ครับ ส่องถึง พอแห้ง แห้งกำกำหมาดๆนะครับเนาะ รู้สึกว่ามันจะแห้งสักประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ หรือเม็ดเขาเริ่มเบาแล้วนี่ครับ ก็เอามาหยอดลงดินนะครับเนาะ หยอดลงดินแล้วรดน้ำให้เปียกๆ บ่เกิน อ่า สองหรือสามมื้อนะครับเนาะ ก็จะ มีความแตกต่างระหว่างหยอดไปนะครับเนาะ ก็จะมี รอยดันของเม็ดขึ้นมาแล้วก็ แตกยอดแตกต้นขึ้นครับ กลับไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเนี่ย สำหรับผู้อยากปลูกอยากเพาะ ด้วยเม็ดนะครับเนาะ หรือถ้าใครมีกิ่งนะครับเนาะ มีกิ่งพันธุ์ก็เอาไปสามารถเอาไป ตัดไปชำได้เลย บ่ต้องผ่าเม็ดนะครับเนาะ อันนี้สำหรับผู้อยากเอาเม็ดเพาะครับ เพาะได้เด้อครับ สำหรับผักหวานบ้านครับ นี่ แบบนี้ไปเพาะเลย บ่ต้องห่วงครับเนี่ย แต่ก่อนนี่ก็หลายครับของผมปลูกจนกินบ่ทันแล้วครับ บางเทื่อหลายๆก็บ่อยากนะครับเนาะ นี่ครับ เม็ดดำๆ นี่ครับ เอาไปเพาะเลย เพาะติดง่ายนะครับเนาะ ติดง่าย อ่า ความแข็งแรงทนทาน ก็พอๆกันกับเฮาเอากิ่งไปเพาะล่ะครับ นี่ครับ บ่ บ่แตก บ่ บ่แตกต่างกันครับเนาะ ซึ่ง ผมก็เคยเพาะแล้วครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นเม็ดแล้วครับเนี่ย เนี่ย ที่ล้มๆอยู่นี่ครับ ต้นนู่นจะเป็นต้น อ่า ชำนะครับเนาะ ต้นจริง ซึ่งแต่ก่อนปลูกก็ได้ย้ายออกมาแล้วนะเนาะ ไปลง เอากิ่งไปลงกระถาง กลายพันธุ์บ่ก็บ่ถือว่ากลับกลายนะครับเนาะ ก็ยังคง ยอดใบ ดอกบ่แตกต่างกับเอากิ่งไปเลยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ ใครอยากไปเพาะไปทำตามเด้อครับ ง่ายครับ ถ้าบ่มีกิ่งนะครับเนาะ หรือขอจากเพื่อนบ้านนะครับเนาะ เอามาเพาะได้ครับเนี่ย ท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องโปแลนด์พาเลาะนำนี้เลยครับ ขอบคุณครับ